ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย และคนเท่าเทียมกัน ขอเสนอคลิปพิเศษประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สิระเจนจาคะเจอกับไฮโซลูกนัท ธนัทธนากิจอำนวย รอบนี้จะแถยังไงอีก หลังท้าทายไฮโซลูกนัทว่าตาบอดจริงหรือไม่ สิระเจนจาคะสสกทมอ้างพร้อมจ่าย หนึ่งล้านบาท ต่อมาเพิ่มเงื่อนไขก่อนตรวจดวงตา ต้องมีการวางเงินประกัน หนึ่งล้านและ สิบล้านบาท วันนี้เมื่อมีการเผชิญหน้ากลับกลายเป็นว่า สิระเจนจาคะไม่รับการวางเป็นเช็คเงินสด รั่นไล่ไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นตนไม่อยากเสียเวลาเล่นกับเด็ก ขณะที่ชาวโซเชียลพากัน ติดตามสนใจกระแสดังกล่าว ส่งผลให้แฮชแท็ก สิระไม่มีตังจ่ายมาแรงในโลกโซเชียลวันนี้ เรื่องราวนี้เป็นที่จับตามองว่าสะท้อนถึง คุณภาพคุณสมบัติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในระบบที่ บัตรเลือกตั้งสามารถออกลูกออกหลานในหีบเลือกตั้งในเขตนี้ ยังจำกันได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนจะไปเข้าเรื่องราว แอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือ ไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสาร ท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา ห้า นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า สอ พันสามร้อย คลิป ทำวันละหนึ่งครั้ง แชร์ลงใน เฟซบุ๊ก ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละห้าคน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ถึงจะแคปหน้าจอไว้ ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอามาเข้าเรื่องราวกัน เรื่องราววันนี้ต้องบอกว่า ยิ่งฝ่าปลาไหลใส่สเก็ตทีเดียว แม้แถได้แบบไม่น่าเชื่อ เมื่อสิระแถดิ้นหนี อ้างไม่รับวางเช็คเงินสด แต่ชาวเน็ตบอกว่า สิระไม่มีตังจ่าย เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องร้อนตั้งแต่เช้า เราไปดูนะครับว่าเรื่องราวดังกล่าวเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันประมาณสองนาที
มันไม่อย่างนี้ ข้อตกลงคือ คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด วันที่ท้าผม และผมเตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาท ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วผมโมฆะทั้งหมดไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่สิบล้าน
เอาคุณคุณสิระคะหมายถึงว่าเป็นเช็ค
แต่มันก็เป็นเงินเหมือนกันไหมคะ
มันใช้ได้เหรอเช็คอย่างนี้ไม่ใช้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ
อ่ะแต่พี่เอาไปธนาคารพี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสดสิบล้านได้เลยพี่อ่ะ
เออคุณลูกนัทถือว่าคุณลูกนัททำตามสัญญาแล้วเนาะ
ใครใครเอาเงินเอาเช็คอันนี้ไปหาไปแลกเงินสิบล้านได้
ได้เลยครับพี่ก็ออกมาจากธนาคารนี่ฮะ
ไม่มันมันมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ สิบบาท เช็คมาละสิบบาท แล้วมาแลกกับเงินล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปไปศาลมันเล่นนู่น
ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินยับ
แล้วก็ขอร้องนะเรื่องปิดสถาบัน นะมหากษัตริย์ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้เห็นว่า สถาบันพระกษัตริย์เนี่ย
พี่คุยคุยเสียงเบาๆก็ได้ครับพี่
ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศใจไง โอเคผมไปแล้วผมผมไม่มีอะไรจะ
คุยคุยใจ
เล่นกับเด็กคนนี้นะ
โอเคขอขอโทษครับที่ทำให้เสียเวลาฮะ
ไม่ตรวจเช็คหน่อยเหรอคะว่า
แต่แต่ไหนก็ไหนไหนไหนก็
เซ็นอนุมัติถูกต้องไหม
เอาพี่แล้วพี่ไม่เอาเงินพี่ไม่เอาเงินกลับไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวเรามีเดี๋ยวลูกน้อง
เอาเป็นรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานพี่โอเค
โอเคค่ะ
ก็ ไม่ไม่ในในในไหนผม
เอาของที่เขามาจาก
นัดสื่อมวลชนอ่ะแล้วข้าวมันไก่ผมอะ โอเคไม่เป็นไรก็อ่าไหนๆนัดนัดสื่อมวลชนมาแล้วก็อ่าบังบังเอิญมีประเด็นไม่เมื่อกี้ที่พี่สิระพูดนะครับ ก็ขอยืนยันอีกทีว่าไม่ได้มีเอ่อเจตนาในการเอ่อหมิ่นสถาบันนะครับเอ่อก็ ผมคิดว่าผมด้วยความเข้าใจทั้งหมดคือเราไม่มีกฎหมายในการห้ามแต่งตัวใส่สูท ใส่ใส่สูทสะพายกล้องออกข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อการตั้งคำถามว่าแต่งตัวแบบนั้นออกมาเหมือนใคร ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ควรแล้วก็เอ่อไม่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 ควรมาตั้งคำถามเองนะครับ เพราะว่าก็เป็นเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องแปลกๆนะครับอ่าส่วนเช็คนี่ก็ก็เป็นเช็คเงินสดที่ออกจากธนาคารจริงๆก็ยืนยันว่ามันเอาเอาว่าเอาไปเอาไปเบิกเงินได้จริงๆนะครับ แต่แต่ถ้าถ้าพี่
ในเหตุการณ์ดังกล่าวข่าวสดได้รายงานว่าสิระฉุนจัดลูกนัทเอาเช็คสิบล้านมาวาง ลั่นแค่ใบละสิบบาทขู่ระวังตาอีกข้าง เมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลายเป็นวิวาทะระหว่างสิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐกับไฮโซลูกนัทหรือนายธนัทธนากิจอำนวยซึ่งถูกลูกหลงจากกระสุนยางและออกมาเปิดเผยว่าตนตาบอด โดยสิระมีข้อสังเกตข้อสงสัยว่าตาบอดจริงหรือไม่ โดยมีคลิปว่าสิ่งแปลกปลอมที่ลอยมา ไม่ได้โดนตาทำให้ไม่เชื่อว่าตาบอด จนวันนี้ไม่มีแพทย์ออกมาบอกว่าตาบอดแม้ลูกนัทจะนำใบรับรองแพทย์มาโชว์ จนมีการนัดวางเดิมพันหนึ่งต่อสิบล้านกับไฮโซลูกนัทณบ้านทรงไทยหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา โดยพบว่า นายสิระนำเงินหนึ่งล้านบาทมารอตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาและแถลงข่าว ด้านไฮโซลูกนัท นำเช็คเงินสดสั่งจ่ายนายสิระจำนวนสิบล้านบาทมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อนายธนัทเดินทางมาถึงพร้อมเช็คสิบล้านบาทนายสิระเกิดอาการโมโห อย่างรุนแรง พร้อมระบุว่าเช็คใบละสิบบาทจะนำมาแลกกับเงินหนึ่งล้านได้อย่างไรมันใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนเล่น และขอร้องเรื่องหมิ่นสถาบัน ตาอีกข้างแน่ให้เห็นว่าสถาบันทำคุณประโยชน์กับประเทศแค่ไหนก่อนระบุว่าผมไปแล้ว ผมไม่มีเวลาจะเล่นกับเด็กคนนี้ ด้านนายธนัทกล่าวว่าเช็คดังกล่าวออกมาจากธนาคารจริงสามารถเอาไปเบิกเงินสดได้จริง แต่ถ้านายสิระไม่รับก็ไม่เป็นไร ส่วนจะให้พิสูจน์อีกหรือไม่ถ้าอยากให้พิสูจน์ก็พิสูจน์ได้ขอโทษที่ทำให้ไม่พอใจไม่คิดว่าจะอารมณ์ฉุนเฉียวแบบนี้เคยให้สัมภาษณ์ในรายการบางรายการว่าจะวางเป็นเช็คก็ไม่เป็นไรไม่เห็นว่าอะไร การเบิกเงินสด สิบ ล้านไม่ใช่เรื่องที่จะทำเร็วภายในวันสองวัน ส่วนใหญ่จะถือเป็นคริปโตเคอเรนซีมากกว่าเงินสด ไม่ได้มีเยอะอะไรแต่อยู่ในหน่วยลงทุนมากกว่า ผู้สื่อข่าวถามรายงานว่าในตอนท้ายของการแถลงข่าว นายธนัทได้ฉีกเช็คเงินสดดังกล่าวทิ้ง เนื่องจากนายสิระไม่ยอมรับ พร้อมยืนยันว่าเช็คดังกล่าวสามารถขึ้นเงินได้ทันที หากจะให้เซ็นให้ใหม่ยังไงก็ได้ เพราะแค่เอกสารเบิกเงินจากธนาคารเท่านั้น หากขึ้นไม่ได้เช็คเด้ง ก็กลายเป็นคดีความได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องราวดังกล่าวสื่ออย่างมติชนออนไลน์ก็รายงานข่าว เช่นกันว่า ลูกนัทมาตามนัด สิระอ้างดิวเงินสด เกมพลิก ต่อล้มโต๊ะเดิมพัน ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เรื่องราวนี้ได้มีที่ไปที่มา โดยมีการนัดท้าทายวางเงินเดิมพัน มติชนออนไลน์รายงานข่าวนี้ว่าสิระนัดไฮโซลูกนัทวางเงินหนึ่งต่อสิบล้าน ก่อนนัดวันตรวจตาบอดจริงหรือไม่หลังจบศึกซักฟอก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่รัฐสภานายสิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ นัดวางเงินเดิมพัน หนึ่งล้านต่อสิบล้านในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่บ้านทรงไทยหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ ร่วมกับนายธนัทธนากิจอำนวย ไฮโซลูกนัท ที่ก่อนหน้านี้ตนเคยท้าว่าหากไฮโซลูกนัทตาบอดจริง ตนยินดีจะจ่ายเงิน หนึ่งล้านบาท โดยตนได้เตรียมเงินสด หนึ่งล้านไว้พร้อมแล้ว ขณะที่ไฮโซลูกนัทเตรียมที่จะนำเช็คเงินสด สิบ ล้านบาทมาวาง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไฮโซลูกนัทเคยบอกว่าจะนำเงินสด สิบ ล้านมาวาง ต้องบอกว่าคำพูดเป็นนายของเราหรือไม่ เราควรทำตามที่ตัวเองพูดหรือไม่ เช็คเงินสด สามารถนำไปซื้อข้าวสารแจกประชาชนชาวหลักสี่ได้หรือไม่ หรือไฮโซลูกนัทจะนำข้าวสารมาให้ในราคาเทียบเท่ากับเงินสด สิบ ล้านก็ได้ เพราะเจตนาของผมคือต้องการนำข้าวสารหอมมะลิไปแจกประชาชนชาวหลักสี่จตุจักร หรือด้วยวิธีการใดก็ตาม ที่สามารถนำเงินไปซื้อข้าวสารแจกชาวหลักสี่ก็ได้ ผมสามารถรับได้ เมื่อวางเงินครบก็จะนัดวันตรวจตาไฮโซลูกนัทอีกครั้ง โดยให้แพทย์ที่เป็นกลางที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และต่างคนต่างไม่รู้มาก่อน โดยจะนัดตรวจอีกครั้ง หลังจบ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายสิระกล่าว เมื่อหลายฝ่ายให้ความเห็นว่าเหตุใดนายสิระถึงไม่นำจ่ายเงินสดหนึ่งล้าน นายสิระกล่าวว่าใบรับรองแพทย์ที่ไฮโซลูกนัทมาแสดงนั้นไม่มีใครเคยเห็นใบรับรองแพทย์แบบนี้นำไปใช้ลางานยังใช้ไม่ได้เลย ส่วนนำไปสอบใบขับขี่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นำไปเบิกประกันก็ยังไม่ได้ หรือดำเนินคดีชั้นศาลก็ไม่ได้ ใบรับรองแพทย์ลักษณะนี้ออกมาเพื่ออะไร ผู้ออกใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลพญาไทต้องออกมาชี้แจงด้วย แม้งานนี้ปลาไหลยังอายเลยนะปลาไหลเรียกพี่ก็ว่าได้ สุดท้ายเป็นอย่างที่ชาวเน็ตเขาบอก สิระไม่มีเงินตังจ่ายนั่นเอง เอวังด้วยประการละชนี้แหละ ต้องบอกว่างานนี้กับคนคนนี้สะท้อนอะไรหลายอย่างให้เห็นในบริบทของสังคมการเมืองไทย จะเห็นได้ว่าคุณภาพสสที่เป็นขนาดนี้ ปรากฏต่อสื่อชัดเจนแบบนี้ รวมถึง มีภาพสาธารณะหลายต่อหลายครั้งในลักษณะที่สมควรที่จะเป็นผู้แทนราษฎรหรือไม่อย่างไร เราคิดกันดู แต่คำถามที่ตามมาคือทำไมคนแบบนี้ยังสามารถเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มันสะท้อนให้เห็นถึง โครงสร้างเศรษฐกิจสังคมและการเมืองว่าเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเขตหลักสี่ที่มีปัญหาเรื่องบัตรมันเพิ่มขึ้นในกล่อง จนหลายคนบอกว่ามันปี้กันได้หรืออย่างไร ถึงออกลูกออกหลานในกล่องเลือกตั้งก่อนนับคะแนน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่าง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษคลิปสั้น เพื่อสะท้อนให้เห็นว่า ประเทศนี้คุณภาพของสส ยังต้องได้รับการพัฒนาอีกมากมาย ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบมากกว่า สองพันสามร้อย คลิป วิธีการง่ายที่สุดคือ แฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่สองสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อครับถ้าสำหรับผู้ใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
เอ่อจะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตย
ให้ได้ค้นหา
และจะโดนแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้ว ทุกคนออกมาเรียกร้องแล้ว มันยังไม่พอครับ ทุกคนต้องออกมาอีกนะครับ ไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับ ก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับ
ตัวตน
ต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ